ถามชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้ามีเวลาให้เดินไปตลาดตอนเช้า ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปถูกหรือเปล่านะ แต่เขาบอกทางเดินไปตลาดไปทางนี้แหละ ทางไปตลาดทุกคน ตามคุณยายไป ถามคุณยายว่าไปตลาดไปทางไหนบอกเนี่ยเดี๋ยวก็พาไป ทำไมมันดูวังเวงอย่างนี้วะเนี่ย นี่ทางไปตลาดแล้วเนี่ย หนึ่งหนึ่งกิโลผ่านไป เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว เขาพาเรามา ถูกแล้ว ประเด็นคือตอนกลับกูจะเดินไหวไหมเนี่ย มันต้องขึ้นเนินไง